สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนุมิจะมาเล่นเกมอันนี้กันเลยเนี่ยค่ะอย่าไปเล่นกัน มันหมุนได้ด้วยนะดูสิ โลกอะไรหมุนได้ เนี่ยทุกคนจะมีเกาะเอ้ยนี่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 อันนี้ค่ะทุกคนพยาบาลด้วยทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปกันเถอะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามันจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไว้คนบ้านหลังนี้นะคะเราจะเข้าไปกัน เราจะเข้าไปกันนะคะ เราไปดูกัน นี่นะคะเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้เลยบ้านว่างเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปสร้างกันเลยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยทุกคน ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะมาเอาพื้นกันก่อนดีกว่าคนอยากได้อันหนึ่ง นี่นะคะ ห้องเด็กก็เป็นแบบนี้กันนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะมานี่นะคะ นี่แล้วก็อันนี้ก็ต้อง ไม้ ส่วนนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรบ้างนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากของกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวโซนแรกจะเอาโซน ค่ะก็เอาโซนนี้ค่ะมันก็คือ สนามเด็กนี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปเนี่ยค่ะแล้วเราก็จะมากดตรงนี้ค่ะต้องขอเล่นนะคะแล้วเราจะไปนี่ค่ะจะมี สี่อันให้เลือกนะคะนี่เราขอเลือกบ้านแบบนี้ก่อนนะคะ นี่ แล้วก็ต้องอันนี้นะคะ มันก็จะบางหน่อย อ่า ทุกคนมัน บางอะทุกคน เอาแบบนี้กันนะคะทุกคนเฮ้ยไม่ได้นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนแบบไหนได้โอเคแบบนี้ได้นะเนาะ เฮ้ยทุกคนเอาโซนนี้ไม่ใช่โซนนี้ดีกว่าทุกคนจะเอาโซนโซนไหนดีนะทุกคนโซนไหนโซนไหน งั้นก็เอา บ้านตรงนี้ แล้วถ้าจะเล่น ก็ได้อะเล่นตรงนี้ได้โอเคแล้วนะคะทุกคนเสร็จเดี๋ยวเราจะมาทำห้องนอนกันเลยดีกว่า ค่ะห้องนอนก็ขอเป็นห้องนี้ค่ะ เราก็จะใส่อันนี้นะคะไว้ข้างบนตรงนี้ เอาที่มันจะใส่ได้นะโอเคแล้วก็กดไปที่นอนนะคะ แล้วเราจะมาเอาอันนี้เลย เอาลงมาได้อีกนิดหน่อยโอเคทุกคนแล้วเราก็จะ หันกี่ด้านก็ได้ หันด้านเดียวกันค่ะทุกคน แล้วเราก็จะมา อืมอันไหนดี อ๋อรู้แล้ว อันนี้ราคานะคะ ใหญ่ดีแล้วก็ที่นอนเหรอคะ ที่นอนเอาอันนี้ก่อนกัน นี่น้องหมี อึ๊บ ปูเสื่อนะคะเสร็จแล้วก็กดไปที่นอนต่อ ก็นี่ชึบ คน เสร็จแล้วนะคะทุกคน มีที่อีกนิดนึงขอนี้แล้วกันนะคะ นี่ได้แล้วนะคะทุกคน แล้วก็ อืม แล้วก็จะมาดูอันนี้กันดีกว่าอันนี้ใคร ห้องเก็บของเป็นอันนะ ปะ นะคะทุกคน เก็บอะไรก็ได้นะคะทุกคนแล้วก็ชั้นนะ ชั้นชั้นโอเคชั้นอยู่ไหน ชั้นอยู่นี่เอาไว้ข้างบนนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วค่ะเราก็จะมาเอาปากตรงไหนก็ได้ ตรงไม่ตรงนี้อันใหญ่อันใหญ่ไปเอาอันเท่านี้ก็กันทุกคน เอาไว้ตรงไหนดีนะ ข้างบนนี้แล้วกันนะคะเสร็จแล้วหนูก็จะมา ทำตรง ตรงนี้กันนะคะทุกคนเดี๋ยวหาโซ่ อ๋อรู้แล้วนี่นะคะทุกคนเราจะมาเลื่อนนี่ดู ค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู กันนะว่ามีอ่ะตรงนี้ก็เป็นห้องครัวแน่เลยนะทุกคน อืม แล้วห้องน้ำล่ะทุกคน ห้องน้ำกับห้องครัวจะทำอะไร ในห้องสนามเด็กเล่น เดี๋ยวทิ้งไป ห้องอาบน้ำเอาไปห้องนี้ดีกว่า ทุกคนไม่รู้แล้วเพราะมันมีสี่ห้อง แจมปู เดี๋ยวเราใส่ของกันก่อนดีกว่านะคะทุกคน ที่เราจะใช้ก็คือแชมพูนี่ ของเรา นะคะ นี่เอาใส่นะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ ปลา แก้วอยู่ไหนคะทุกคน แก้วแก้วอืม แก้วไม่มีทุกคนงั้นใช้ อันนี้ก็แล้วกันนะคะ ใช้ใช้ไป สองอันนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะ เอาอันนี้นะคะ
อันไหนมีประโยชน์นะคะ
แล้วก็มีอันนี้ค่ะ สาเด็กนะคะ อืมแล้วก็
ไม่มีแต่อร่อย
อันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยว โถส้วม ตัวนี้เลยทุกคน นี่ สองอันนะคะ สองอัน <laughs> สองอันแล้วก็มาถูพื้นอันนึง
ตู้เย็นตู้เย็น
เชฟ ถูพื้นแล้วก็อันนี้ค่ะทุกคน ตัวนี้เอ้ย แล้วก็ อันนี้ค่ะทุกคน แล้วก็เอาห้องนี้ไปห้องครัว ห้องครัวแล้วก็จะวาง ตู้เย็น แล้วก็ ชุดครัวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมานี่ โต๊ะนั่นเอง จะวาง โต๊ะสอง ตัวนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาเก้าอี้ แบบนี้นะคะ นี่เสร็จแล้วก็จะเอาอีกตัวนึงเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อันนี้ต้องเอาตัวใหญ่ๆนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเอาเก้าอี้ใหม่นะคะ เราเอาเก้าอี้อันนี้นะคะ นะคะ นี่ก็จะจัดเสร็จแล้วนะคะต่อไปนะคะก็จะชั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูชั้นกันนะคะ นี่เดี๋ยวไปดูกันนี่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  เอาตรงไหน ด้วยเหรอ เป็นห้องแกล้งนะคะ ห้องแกล้ง ไม่ใช่ห้องแกล้ง ก็คือตรงนี้ค่ะทุกคน อะไรเนี่ย คืออะไร อ่าทุกคนเราจะไปต่อที่ไหน เราจะไปทีนี้ได้ไหม ก่อนนะคะทุกคน โอเค เราก็จะ เป็นครูครู ชื่อ ปักชื่อเท เปอร์ ไม่เข้าหลังก็ได้ โอเคแบบนี้แล้วกันนะคะทุกคนไม่รู้จะทำได้แบบนี้หรือเปล่า เพราะอันนี้มันอันใหญ่ โอเคเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราจะมาแปะวาดรูปสักหน่อย นะคะแบบนี้นะคะอ้าวทุกคน มันจะไปเก็บทำไม เสร็จแล้วนะคะแปะสักสองกันชิปเสร็จแล้วนะคะทุกคนเสร็จเราก็จะมาวางชั้นกันนะคะ ชั้น ชั้นแบบนี้นะคะ จานปู จานปู โอเคทุกคนแล้วเราก็จะมา วางโต๊ะ อันนี้สักอันนึงนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมา ดูอาหารกันว่ามีอะไรบ้าง งั้นเอาข้างครัว อะไรก่อนกันนะคะทุกคน เอาวางไว้ตรงอันนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ มีดและ ก็ตะหลิวนะคะ เพราะมันมีแค่สองอย่าง ใช้ไปนะคะทุกคนแล้วก็เอาอันนี้ เอามาตรงนี้อันนี้ก็ เอาไว้ตรงนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็จะมา ดูกันนะคะว่าจานจะเอาใส่ไว้ในไหน ก็ต้องเอาใส่ไว้ในนี้ทุกคน
สะอาดมาก
ทุกคน
สะอาดมากเลยห้องน้ำ
ทุกคนค่ะมันเข้าไม่ได้นะทุกคน
ใช่มันเป็นชัก เป็นชักโครก
ทุกคน
ได้แล้วก็เงียบเลยนะคะ
แล้วก็อันนี้นะคะ นี่ไอเอา
ได้แล้วก็เงียบเลย
เอา แล้วก็นี่นะคะแล้วก็นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอา แก้วนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาแก้วดีกว่านะคะทุกคน จะเปิดตรงนี้ก่อนนะ ไม่ต้องเปิดดีกว่า <laughs> โอเคนะคะต่อไปเราจะมาวางกันเลย อันแรกก็ต้องนี่นะคะที่สองนี้นะคะ โอเค เอาวางไว้ตรงนี้อ้าวทิ้งไปแล้ว คน เดี๋ยวเราจะมากดกันนะคะนี่มาแล้ว นี่ก่อน
หนึ่งวันหมดแล้วค่ะ
นี่ก็อีกจานหนึ่งนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็จะมาวาง นี้นะคะ วาง แล้วก็มีดไม่รู้เอามาทำอะไร เอาไปก่อน หนูไม่รู้ ว่าเอามาทำอย่างไร ก็เอาไปก่อนนะคะทุกคน
นมค่ะลูก เร็ว
แล้วก็
เล่น iPad อย่างเหนื่อยๆลูกต้องกินนมเพิ่มพลังนะลูก
ช้อน ช้อน
เข้าใจไหมคะลูก
แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะแต่มีดไม่ต้องเอาเนาะ โอเคแล้วแก้วนะ
กินอะไร ป๊าป๊าก็ไปเก็บทยอยไปเก็บเลยอันไหนที่ อืมใช่แล้วพรุ่งนี้เช้าป๊าป๊า โอ้โหแค่ตรงนี้เองเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้สบาย
ทุกคนค่ะแล้วเราจะมาอีกเนี่ย นั่นจะเสร็จแล้วแหละทุกคนเหลือแค่ของเล่นนะคะ ของเล่นเดี๋ยวเราจะเอาออกมากันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปกดที่โซฟานี่เยอะมาก นี่ค่ะเอาออกมาให้หมดเลยนะคะ
Sorry
สีก็เอามา
ป้าป้า
ทุกอย่างเอามาให้ ยกเว้นที่ไม่อะ
เอาผ้าขนหนูไปด้วยนะ
ที่ไม่สำคัญ
เอาผ้าขนหนูที่เขาซื้อใหม่ไปด้วยนะไปซัก
เอาไป นี่เอามาให้หมด
ในกล่องกล่อง
เอามามีอะไรก็เอามา ให้หมด
อืม
ให้หมด ก็มันใช่มันยิงเอามาให้หมด ก่อนกุญแจก็ นะคะคน
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
นะสมุดก็เอามา เอามาหลายหลายอัน เอามาหลายหลายอัน มันมีแต่เรื่องเดิมๆ แล้วเขาเราจะเอาหนังสือ เอาขึ้นชั้นนะคะ ขึ้นชั้นข้างบน นี่ก็สี เอาขึ้นไปนะคะทุกคน ของเล่นห้ามเล่นเด็ดขาด เราเล่นไม่ใช่ นี่หมอน นอนนะจ๊ะ นอนนะไม่ใช่ทำอะไรนะ ให้นอน เอาของใส่นี่ เอ๊ะแต่ว่าของเล่นเขาให้ วางลงกับพื้นนี่นะ อืมจะ วะ ตรงขา ค่ะ ไหน ต้องวางตรงนี้ นั่นก็ต้องวาง กุญแจต้องเอาไว้ตรง เปิดออกมาก่อนแล้วก็จะเอาเอาไว้ตรงนี้นะคะ เราต้องการที่ตี นะคะ ตีสองอันแล้วก็อันนี้อันหนึ่งนะคะ ต้องมาวางไว้ตรงนี้ เอาที่ตีไว้ตรงนี้ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ แน่ นะ แล้วก็จะมาดูว่า เดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้ากันก่อนดีกว่า ทุกท่านคะเราจะมา ตกแต่งอันนี้กัน นะคะ มันจะได้ดูดี นะ ลูกโป่งก็จับไปไหนก็จับไปได้นะคะทุกคน แล้วเราจะมา อะไรเนี่ย It's always ทุกคนคะเราจะมาเอาวันนี้นะคะ นี่ อืม อืมไปซื้อกันได้นะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปเอากันกล่อง กล่องตัวเลขนะคะทุกคนไม่รู้เอามาทำไมเอามาให้เล่นเฉยๆแล้วก็พอ ไม่รู้ว่าเอามาทำไมอะค่ะ เอาไปก่อนก็ได้ เผื่อมันดีแล้วก็อันนี้สักหน่อย โอเคทุกคน เสร็จแล้วก็จะมา ดูกันนะทุกคน With our life is a tree all ตอนนอนละกันเอานาฬิกา เสร็จแล้วนะคะทุกคนสวยไหม นี่นะคะ อืม เราจะไปซื้อของกันอีกแป๊บนึงนะคะ เราไปซื้อเสื้อผ้ากันก่อนดีกว่า ไป ไปซื้อเสื้อผ้ากันเลยนะคะ ไป เลื่อนไปนะคะเลื่อนเลื่อนเลื่อน ขอค่ะ แล้วก็ อืม ไหนที่ซื้อเสื้อผ้าเนี่ยจำไม่ได้ แล้วที่ซื้อเสื้อผ้าอ๋อนี่ โอเคเข้าไป เราจะเข้าต้องเข้าไปนะ เราจะเข้าไปข้างใน นะคะแล้วเราก็จะมารอกันดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง โห เสื้อผ้าเหลือนิดเดียว เพราะไม่ได้เล่นอะไรมานาน เช่นผ้าเหลือ จิ้วจิ้ว ไม่มีอะไรอัปเดตเลยเนาะ
Gari ku makan, entah gari ku mana.
ไม่รู้ว่าดูก่อนเดี๋ยวเอาเสื้อผ้าก่อนค่ะ เดี๋ยวแกะเอาเสื้อผ้าใส่ในนี้ ก่อนนะคะ นี่ชื่อ เสื้อผ้ามันจะกลับมาที่เดิม ทุกอย่างมันกลับมาที่เดิมหมดเลยอะทุกคน อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ มากนะคะ คนแล้วก็ งั้นจะเอาเสื้อผ้า พอที่จะเอาได้แล้วกันนะ ก็มันกดไงมันเลยถึง ชุดก็ได้เลย เช็คเสร็จแล้วค่ะทุกคนเราก็จะมา ดูกันนะคะว่า งั้นเอาเจ้าเด็กตัวนี้นะคะค่ะ ถือเสื้อผ้า อยู่ในกรงเด็กนะคะ เฮ้ยทุกคน เมื่อกี้ นี่นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ดู เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะทุกคน นี่ มานี่มามานี่สลาม แล้วก็จะกดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนนะเมื่อไหร่มันจะถึงสักทีโอเคถึงแล้ว รอมาตั้งนาน ก็จะถึง ก็จะออกไปกันเลยแต่จริงๆมันมีชุดเด็กอยู่เดี๋ยวค่อยเอาก็แล้วกัน แล้วเราก็จะมา ตรง ตรง นี้นะคะทุกคนเข้าไปกันเลย นี่นะคะ เราจะเข้าไปกันเลย โอเคแล้วนะคะตู้เสื้อผ้าอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะ <laughs> นี่นะคะได้ของมาแล้ว จะ มานะคะ ดูให้ มาแล้วนะ ไปไป นี่นะคะเสื้อผ้าที่เราจะเอามาวาง นะคะแล้วก็จะเอา ตรงนี้สักหน่อยสักสัก โอเค เสร็จแล้วนะคะเอานี้ไปด้วยเข้าไปตรงนี้นะคะ ใส่ไปด้วยสิ แล้วอันนี้ก็จะเอามาตรงนี้นะคะเสื้อผ้าเสร็จแล้ว ค่ะแล้วเราลืมขนม อืม ลืมขนมเดี๋ยวก่อนนะ ขนมขนมขนม แล้วก็อาหารด้วย เดี๋ยวเรายังสร้างไม่เสร็จเลยอ่ะทุกคน
ป๊าป๊าระบมหมดแล้ว
นี่เราจะมาเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปอันนี้ให้ดูอีกแล้วกันนะคะทุกคน
อืมอืม
ใช่ไหมเนี่ย
อืม
ทำไมอะแบตหมดเหรอ
ก่อนนะคะ
ฮะแบตหมดเหรอลูก
ไม่ใช่คุณหมายถึงเจ็บตาอยู่
นั่นไงเพิ่งรู้ตัวไงวะ
บอกแล้วว่าจะเจ็บตา
ลูกสาว
ไปกินนมก่อนไปกินนม
ทำไมน้องเพิ่งมาจำได้ตอนนี้เนี่ย
น้องเริ่มเจ็บตาไงเริ่มรู้สึกเจ็บตาอีกแล้ว
ก็ ไข่นะคะทุกคน
ถ้าจะ
นะคะ ก็จีบข้าว <laughs> จีบข้าวอะไรก็ไม่รู้มันต้องพูดด้วยก็ไม่รู้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ อืม นมสักหน่อย โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำอันนี้ให้ดูกันนะคะทุกคน มาตรงนี้แล้วก็ แต่หนูจะไม่ได้ทำนะคะจะให้เขากินเฉยๆชิว แค่จะให้เขากินเนาะ เขาหิวอยู่แล้วเห็นเนาะทุกคน เก็บ กบกบกบโอเคเสร็จแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ไปกันนะคะกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้น้องนมิด้วยนะคะบ๊ายบาย